สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขนะครับมื้อนี้เนาะครับ มีโอกาสมาทางเขียงเนื้อบ้านขอนแก่นนี่แล้วพี่น้อง <laughs> เขียงเนื้อครับประจำจ่าชาตินะครับมื้อนี้เนาะครับ มีแขกพิเศษเนาะครับมา เยี่ยมยามทางจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะครับเนาะก็เดี๋ยวสิพาไปหาเพิ่นเนาะครับว่าเป็นผู้ใดเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิได้ฮู้จักนะครับกับ อีกยูทูบเบอร์อีกคนนึงนะครับที่เป็นสายกินเนื้อเนาะพี่น้องเนาะก็ บรรยากาศนี่แหละครับพี่น้องอีสานบ้านเฮาเนาะครับขันไปมาหาสู่ก็เมนูง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นเมนู เกี่ยวกับเนื้อเนาะพี่น้องเอาช่องจ่าชาติมาช่องยาชาติก็ต้องกินเนื้อนะครับเนาะเอาเดี๋ยวไพ่เบิ้งนะครับไปพี่น้องไป <laughs> นี่ครับพี่น้องก็นี่เนาะครับเป็นลุงอ้วนจากลูกอีสานพากินพาเที่ยวนะครับลุง
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพอดีเนาะครับก็เป็นลุงที่เป็นไอ้ซะเนาะเอิ้นไอ้ซะเนาะครับเนาะ <laughs> มาได้แล้วครับก็อยู่ใน
ครับเป็นนายครับ
โลกโซเชียลเขาเนาะครับลุงเนาะ
ครับผม
ก็เพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์อีกสายหนึ่งเป็นสายกินเนื้อนะครับกินแซ่บกินนัวกันพี่น้องบรรยากาศภูเขาผู้ยังเหมือนโอ้สุดยอด
สายกินครับ เด่นภูเขา
ผมขอไปติดตามนะครับ
โอ้ขอบคุณอะไรครับ
ครับโอ้ครับมื้อนี้เนาะครับเพิ่นมาหาที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็อยากให้เพิ่นได้กินเนื้อ สดๆเด้อลุงมื้อนี้เนื้อ
บ่
ผมบอกเลยว่า อยากให้ลุงประทับใจนะครับเพราะว่าคันมาแล้วก็อยากให้ได้กินเนื้องัวแซ่บๆเนื้องัวบ้านเฮาเนื้องัวแท้ๆเลยครับ
ครับ ได้ข่าวว่า
บ่แม่นงัวฟาร์มเลยครับ
ได้ข่าวว่าเต้นตุบๆเลยว่ะ
ครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับอยู่เนี่ย
เอาแล้ววะ
เอาเดี๋ยวที่ขับพาเขาไปเบิ่งกับคุณแม่เพิ่นเนาะครับเพิ่นกำลังสิมาพอดีแล้วครับ ครับ
นี่แม่ก็ได้หนีคือกัน
เอาสวัสดีครับคุณแม่ครับนี่เนาะครับไม่แล้วพี่น้องเอ้ยเขียงเนื้อบ้านขอนแก่นเฮาเนาะคุณแม่เนาะเมื่อนั้นผมลืมถามพี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
FC ว่า คุณแม่เพิ่นขายมาจากปีแล้วเนาะครับเนี่ย
อ๋อขายมา20 ปีแล้วค่ะ
ป๊าด20 ปีแล้วป่ะแม่
จ้าตั้งแต่แม่นุ่มๆจนแม่เฒ่าแล้วเนี่ย
<laughs> มื้อนี้ผมพอดีอ้ายเพิ่นมาหาเนาะครับก็เลยอยากให้เพิ่นมากินเนื้องัวหน่อยแซ่บๆได้ไหมแม่
ค่ะ
มื้อนี้ ลุงวันครับลุงวันอยากกินเมนูอย่างเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ ของแท้เลยครับพี่น้อง
<laughs> ของแท้เลยครับนี่ <laughs> ครับ
โอ้ขอบคุณอะไรครับ
เดี๋ยว
ครับนี่ลุงนี่เพิ่นมาเบิ่งให้ได้นี่เพิ่นมากินซอย้อยู่กินข้าวเขียงหน่อย
โอ
ค่ะเนี่ยไปจังน้อยค่ะ
มันยังดีคักเพิ่นว่า
เอาสั่นได้บ่ครับ
ครับมันยังค่อยคักเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะค่ะกินไข่เขียงเลย
ครับนี่เพิ่นมากินข้าวเขียงเลยจังดีคัก
หอยเลย
เอานะครับเดี๋ยวก็
มาหอยให้เพื่อนเบิ่งนะ
ผมอยากให้ลุงอ้วนซิมเนื้อเสืออยู่นี่ อยากให้ซิมเนื้อเสือเนาะครับเนาะ
ค่ะปาดเองเลยค่ะ
คุณแม่เสือครับ
นี่
นี่ปาดเองเลยปาดเองเลย้
โอ ขอบคุณครับคุณแม่
ปาดเองเลยค่ะ
โอ้ยพี่น้องเลยนี่
ปาดเลย
เพิ่นมาอยากกินหมองไรปาดเลยเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยคักขนาดพี่น้องเลย นี่นะครับขึ้นแล้วนี่
โอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
หอยแล้วเนาะครับเนาะนี่
หอยแล้วหอยแล้วหอยแล้วโอ้
เอาแบบนี้เลยเนาะครับเนาะ
โอ้พี่น้อง
บรรยากาศ โอ
เลย้
ยนี่มันคักเนี่ยเนาะคุณแม่เนาะเนื้อเฮาแม่
เนื้องามค่ะ
โอ้ยพูดอ่ะ
เฮ็ดหัวหน่อยสดๆให้กินเลยนี่
ครับ โอ้ยมีแต่หม่องแซ่บๆเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้
จ้ะ
อยากให้พี่น้องมาซิมมั้งนะครับพี่น้องใกล้จังหวัดร้อยเอ็ดกะ
เอาเลย
เขียงเนี่ยเขาตั้งอยู่ปากทางบ้านขอนแก่นเนี่ยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับก็คือเก่าแล้วพี่น้องก็คันมาบ่ถือก็ทักมาหาจ่าชาติเด้อพี่น้องเด้อสิพามากินแซ่บๆเลยวันนี้ <laughs> นี่นะครับกับลุงอ้วนเดี๋ยวสิ จำเจียวแซ่บๆอยู่บ้านเนาะลุงเนาะ เอาเนาะพี่น้องมาเนี่ยเดี๋ยวสิปาดมังแซ่บๆกันเดี๋ยวเสียคุณแม่บรรยากาศไว้เนาะ
อันแม่ให้จัดการเองก็ได้
เอาใส่เลยบอกคุณแม่
ค่ะเอามองได้นั่นเลย
ผมยันบ่เสียบคือยังแม่ปาดให้นะ <laughs> เอาเสือหย่ำจังหน่อยนะคุณแม่เนาะครับ
ติเอา ให้แม่ปาดให้ได้ติ เอาเสือเนาะแม่เนาะจ้าจ้าจ้า เดี๋ยวแม่เอาเสือให้ เสือเสือเสือร้องไห้
เสือร้องไห้โอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เอาสดๆจังซี่แล้วนะครับเนี่ยเนาะ
ค่ะ เสือเสือค่ะ
ลุงอ้วนเฮาเขียงซะนี่ดีกว่าเพียงครับเนี่ยเนาะ
เออ
เขียง เขียงอยู่ทางนั้น
ครับครับเดี๋ยวนี่
ข้างนอกวะ
เอาทั้งนอกมาครับเนี่ย
จ้ะ
ครับเดี๋ยวมันเห็นตื่นเพิ่นเนาะ <laughs> นี่เนาะครับ เอาเนาะพี่น้องเนาะลุงอ้วนมาทั้งที่เนาะครับผมต้องต้อนรับลุงอ้วนแบบ สาใจหน่อยเอาหน้าเขียงเลยลุงมาเลย
หนาเขียงเลยวะ
ต้องจัดหน้าเขียงครับบ่สันมันบ่อลังการเนาะครับเนาะพี่น้องที่มาเยี่ยมจ่าชาติเอาแบบนี้เท่านั้นลุงเนาะ
โอ้ย เอา ว่า
มื้อนี้เนาะครับมาเบิ่งนี่เนื้อเนาะครับ
จัดมาจัดมา
กำลังเอาขึ้นมาอุ่นๆเลยลุงข้ามมึงนะครับลุง
โอ้
ยังเนื้อยังอุ่นเลยครับตัวนี้เป็น
โหพี่น้อง
เนื้อส่วนขานะครับ
สด
แล้วก็ มีเสือนี่ครับเสือของไห่นะครับเนี่ยโอ้ยงามๆเลยพี่น้องเลยสดๆเลยมื้อนี้
สดก็นี่บุมี่แล้วพี่น้อง
สดกว่านี้ไม่แล้วกันสดกว่านี้เบียบหน้าหัวหลังเลยครับเนี่ย
<laughs>
<laughs> มื้อนี้นะครับก็มีตับตัวนี้เป็นตับย้อนนะพี่น้องเนอะ
ครับ โอ้ที่ว่าหากินได้ง่ายบ่
หายากแห้งลุงตัวนี้เป็น้ตับสดๆนะครับเนาะ
โอ
บางทีช่วยพี่น้อง
ป้าพี่น้อง
มาต้องช่องต้องตับตอนนี้ไงหน่อยนะลุงเนาะ
โอ
ผม้ว่าเดี๋ยวครับนี่เลยได้ลุงเนี่ย
โอ้ย
<laughs> นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่อีสานบ้านเฮาแหละครับเอ้ยมาไปมาหาสู่เนาะครับเนาะ
โอ้อีสานบ้านเฮาเนาะ
ก็อยากให้ต้อนรับ นี่แหละครับเป็นเมนูต้อนรับพี่น้องที่มาจากทางกองทางไกลมาเยี่ยมเนาะครับเป็นเมนูง่ายๆของภาคอีสานเฮา มื้อนี้เนาะครับก็จ่าชาติทุ่งนาได้มานำเสนอกับฝากเขียงเนื้อนะพี่น้องเด้อเขียงเนื้อบ้านขอนแก่นเพิ่นเนาะครับเนาะเขียงเนื้อคุณแม่กวางคุณพ่อกำนันนี่เนาะครับ
โอ้สุดยอดครับ
ครับเพิ่นต้อนรับโอ้ยเพิ่นมาจ่าชาติกันยูทูบเบอร์มาทางใดเอาเพิ่นมากินเนื้อแซ่บๆเด้อเพิ่นว่า
โอ้โอ้บ่ผิดหวังครับ
นี่นะครับ บ่ผิดหวังเนาะลุงเนาะนี่เนาะ
อืม
บอกมาน้ำลายแตกเลยครับลุงเนี่ย <laughs> นี่เดี๋ยวสิให้ลุงแซ่บๆกันนะมา
น้ำลายแตกแล้วนี่
มันต้องขันกินของสดต้องกินสดๆอีหลีเลยลุง
จัดมาจัดมาน้อง
นี่นะครับ นี่
โอ้ต้องขอบคุณหลายๆครับ
อุ้ยคุณนะครับผมอยากให้กินของสดๆ
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องคนที่ว่ากินดิบเนาะ
ครับ ครับก็ฝาก ในเด้อครับช่องลูกอ้วนเนาะ
ครับ ช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับ
ลูกอีสานพากินพาเที่ยวนะครับเนาะ
ครับ เฮ็ดไม่หรอกครับประมาณปีน้อยๆ
ครับนี่พี่น้องที่เด็ดเท่านี่ต้องค่าเคียงไปเท่านั้น เอา
โอเคนะ
เนาะครับพี่น้องซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อนี่ เมนูต้อนรับ ลูกอ้วนเนาะครับก็สิอยากให้เพิ่น
ผักขี้เหลวด้วยบ่น้อง
เอาผ่า30 กีบครับลุงนี่
โอ้ 30 กีบเนาะ
30 กีบนี้่ตับ
โอ พันตับ
พันตับนะครับนี่
โอ
อันนี้ผมขออนุญาต้เอาให้ลุงอ้วนซิมนะเด้อนี่เด้อของเสียบบ้านเฮาเนาะลุงอ้วนเอ้ยของเสียบละเอียดเด้อครับเด้อ เขียงเนื้อบ้านขอนแก่นเนาะครับเนาะ
โอ้โหขอบคุณครับ
เขียงเนื้อคุณแม่กวางรองนั่นก็เลยพี่น้องบรรยากาศทั้งหลังก็เป็นเมืองลังปาดเลยมัน เอาคักเลยลุง โอ้
เอาพี่น้องมา
โหนะ
FC ของจ่าชาติครับ
เป็นไงลุง
หวานช่วย
หวานบ่คันของสดสีหวานนะครับพี่น้องนี่พี่น้องกันของสดมันสีหวานความหวานสีมากกว่า แล้วก็ความหอมของเนื้อเนาะลุงเนาะ อันนี้เป็นเนื้อก็หน่อยนะครับ ผมน้ำในบัดนี้ <laughs> โอ้น้ำลายแตกพี่น้องไม่ไหวดอก โอ้ย อัน30 กีบ โอ้ยงามๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ จานชาติกะจีข้ามปูมไปหน่อยได้พี่น้องเด้อนี่เด้อนี่
โอ้
มองนี่มันมองมันม้วนนี่
ย
มาเด้อพี่น้องเด้อทางไก่ทางไก่ม่วนม่วนใช่ไหมกันเลยวันนี้ <laughs> นี่แหละครับนี่แหละครับนี่โอ้ยใส่กับเกียวเนี่ย
เอาจัดไป
โอ้ย
โอ้
เอาพี่น้องเด้อนี่เด้อเอาคำใหญ่เดี๋ยวลุงมันค่อยสายใจกินอยู่หน้าเหียงพี่น้องมันค่อยได้อารมณ์เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อทางไก่ทางไก่กันเลย
มอม เป็นไง
ความหวาน คล้ายๆ ข้าวยำเยลลี่เลยลุงแล้วก็มีความกรอบของผ่าของ30 กีบ
มันสดมันหวาน
สดหวานแห้งครับลุง มุ้ยมองสิบอก เดี๋ยวผมลองเนื้อเสือเนี่ย เดี๋ยวลุงไว้ช็อตหนึ่ง
เอาต่อเลยเนาะเอาไปเอาเนื้อเสือ
เอานะครับลุงสยามอยู่เนื้อเสือ ใบวะ
จังน้อยก็ได้
ยังไงก็ได้ ลุงมานี่เลยลุง มักตอนใดครับเนี่ย ตอนนี้ยำแดกมาน้อยเนาะ
อันนี้ละนี่ นะ อ่ะ
นี่พี่น้องเอ้ย
น้อง
อีสานบ้านเฮาเนาะ
ไปละ
นี่แหละครับ
น้องลาให้เกียรติเอาลองเบิ้งครับ เนื้อเสือเตรียมมันพี่น้อง ร้านแม่กอง
ครับเชียงเหนือบ้านขอนแก่น
เฉียงเหนือบางขอนแก่น
ครับ
อ่ะสำหรับ FC จ่าชาติครับขอบคุณหลายๆครับ
สุดยอดนะลุงเนาะ ผมอดไปเลยลุงน้ำลายผมแตกแห้งเลยเนี่ย ผมม่วนที่บาทเนี่ย โอ้ยอาจสีส่วนรวดได้ไหมพี่น้องผมหิวเขา นี่แหละพี่น้องเอ้ย เสียไปดิเพิ่นมาพอเสียไปหาหมอเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยคักขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นไง เอามันๆหอมๆเนาะ
ครับลุง ผมสิบ่ยำด่วนเด้อพี่น้องเด้อ ผมมากินเนื้อเนี่ยเพราะอย่างดีคันบ่ค่าเหี่ยวเด้อลุงกินเนื้อสดบ่ค่าเหี่ยวเด้อ
แน่
คันเม็ดสุกเนี่ยค่าเหี่ยวแล้วพี่น้องอย่าว่าเพียงใด เอานะครับ เดี๋ยวเอาอีกคำมาลุงผม ให้พี่น้องมึงอีกคำหนึ่งนี่เนื้อมันงามนะครับอย่างให้พี่น้องมึง
ดูครับ
ให้พี่น้องแซ่บๆเหมือนกันเนี่ย นี่เลยพี่น้องเลย
สีเนื้อ
อุ่นๆอยู่นะลุงเนาะ
อุ่นๆเนาะ
อุ่นอ่ะ โอ้คักขนาดพี่น้องเลย
นี่ครับจ่าชาติทุ่งกุลา ของแท้เลยครับพี่น้อง อ่ะเรา
เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับก็ขอขอบคุญลุงอ้วนนะครับเด้อที่มาเยี่ยมมายามน้องชายคนนี้เนาะครับเนาะ
โอ้ยครับ ครับ
ก็ได้คุยกันมาจากพักนะลุงเนาะ
ครับผม
ผมอยากไปเที่ยวทางจังหวัด หนองบัวลำภูด้วยครับผมเห็นลุงอ้วนเนาะครับเพิ่นกินกับข้าวแซ่บๆกับข้าวบ้านๆกันเนาะลุงเนาะ
น้ำบัวลำพูครับ แมนครับไม่ได้อาหารบ้านๆ
ครับ กับฝากมื้อนี้เนาะครับกับฝาก ขอบคุณพี่น้อง FC เนาะครับที่เขามารับชมให้เกียรติเขามารับชมช่องจ่าชาติทุ่งลาครับฝาก ช่องลุงอ้วน
<laughs> ครับลุยสารภาคกินแม่เทียวครับ
ครับ ครับฝากพี่น้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เพิ่นเฮ็ดทั้ง YouTube ทั้งเพจเนาะลุงเนาะ
ครับ YouTube เพจแล้วก็
ครับ
TikTok
TikTok พร้อมโอ้ยเอาซะเลยลุง
<laughs> เป็นน้องไม้ครับเพิ่งเฮ็ดอย่างไรก็ฝากด้วยนะครับผม
โอ้ ครับครับ ครับผมมื้อนี้เนาะครับก็ขอบคุณเขียงเนื้อคุณแม่กวางคุณพ่อกำนันเนาะครับเขียงเนื้อขาประจำจ่าชาติทุ่งลา
สุดยอดสุดยอด
เขียงเนื้อบ้านขอนแก่นนะครับเนาะ เป็นเขียงเนื้อที่มีความสะอาดมาตรฐานไปมาง่ายพี่น้องจอดรถซื้อง่ายเลยเขียงเนื้ออยู่ข้างทางเลยพี่น้องขันมาจากทางจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ฝั่งขวามือนะครับปากทางบ้านขอนแก่นสิไปอำเภอวาปีนะครับ ก่อนสิจากลาผมขออย่าค้ำในลุงได้บ่
มาจัดมาจัดมา
เอานี่ขออย่าค้ำในลุงเอาค้ำใดเนี่ย
อันนี้
โอ้ยเพิ่นไปมาแล้วก็
ตับ
อยากให้เพิ่นกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ปลาคิวพันตับ
ปลาชิลิวพันตับเนาะครับเนาะ ให้ลุงอีกเอาพูดละคำนะลุงถามผมนะ
อ่ะ
เอานี่ตัวนี้ของลุงนะครับเดี๋ยวเอาของจ่าชาติมาด้วยบัดนี้เด้อ พี่น้องเอ้ย ของจ่าชาติเอาของสีเหลือนะนี่ นี่เอาของสีเหลือพี่น้องนี่ เอา <laughs> เอาในลุงครับเอาไปน้ำกันนะครับนี่
ไอ้ของ
นี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับฮักกันหมั่นเย็นนะพี่น้อง
ไปพูดกินไปพูดกินปลาไม่ได้กินข้าว
เขาวางได้ก่อนลุง มากินมาได้กินเขาไปพุ่นกินเหล้ามาพี่กินเบียร์มานะ <laughs> เอาละครับฮักกันหมั่นเย็นพี่น้องเด้อแซ่บๆด้วยกันครับ
เอาครับ